วันนี้จะทำผัดเผ็ด หน่อไม้ดองหมูสับ นะครับ ก็ต้องเอาหน่อไม้ดองมาต้มก่อนครับ ต้มความ เปรี้ยวความเค็มออกก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมหมูนะครับ แต่ชอบหมูชิ้นหรือหมูสับก็ แล้วแต่ใจชอบนะครับ แต่ผมจะทำเป็นหมูสับนะครับ ก็หมูสับอ่าเรียบร้อยนะครับ หมูสับ หั่นพริก สดนะครับพริกชี้ฟ้านะครับ หั่นยาวให้ได้ความเผ็ดแล้วก็ความสวยงามนะครับ ไม้ต้ม ให้จืดนะครับ ใส่มะเขือเปราะอีก นิดหน่อยนะครับ แล้วก็นำหน่อไม้ที่ต้มเสร็จแล้ว มาสับเป็นชิ้น เล็กๆหน่อยครับ พอคำ ครับ เรียบร้อยนะครับอืมหั่นพอประมาณ ชิ้นประมาณนี้นะครับ สวยงามขาดไม่ได้คือใบกะเพรานะครับนี่ ใบกะเพราเด็ด นี่ครับพริกแกงเผ็ดครับ ใส่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วแต่ชอบไป
ขั้นตอนต่อ
เจียวทอดพริก คั่วพริกให้หอมนะครับ ใส่หมูไปครับรวน หยดน้ำลงไป สักหน่อย นะครับ เพื่อให้พริกละลาย เข้ากับหมูครับก็เครื่องปรุงนะครับซอส น้ำมันหอย ผงปรุงรส พริกไทย จากนั้นก็ หน่อไม้ครับ เทลงไปคลุกเคล้า ไปมะเขือครับ เขือเปราะมะเขือเปราะอ่อนๆนะครับมะเขืออ่อนๆเลย ก็ ใส่พริกที่เราผ่าไว้แล้วก็มะเขือลงไปนะครับ ใกล้ละแล้วก็ใบมะกรูด สดลงไป เสร็จพอใกล้เสร็จ ใส่ใบกะเพราใบกะเพราปิดไฟพอใส่ใบกะเพราเสร็จปิดไฟเลยครับอ่าใบกะเพราเราจะได้เขียวๆจะได้มีช้ำนะครับกลิ่นหอมจะได้ออกตรงนี้ มันจะสดเรียบร้อยนะครับ ปิดไฟเลยนะครับปิดไฟเลย เสร็จข้าวสวยร้อนๆนะครับ ราดข้าวนะครับ ง่ายๆครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับเมนู
Okay.
ผัดเผ็ดหมูหน่อไม้ดองครับ นี่ น่าทานนะครับ มา ลุยกัน ยอด อืม ยอด หน่อไม้ต้มความเปรี้ยวแล้วนะครับ